ครับยายสินกินแซบครับผมเมนูเสาร์นี้ครับมีอีกหนึ่งเมนูครับเป็นเห็ดคือเก่าเหรอครับ วันนี้ไอ้โจ
หลายอย่าง
พามาเบิง
แดง
พริกเคยอีกแล้วครับ
แกงเห็ดแกงเห็ดเพิ่งเห็ดทั้งแกง
เห็ดเมนูยังครับเนี่ย
ตำพริก
แกงเห็ดโคน
แกงเห็ดโคนครับผมนี่ครับแกงเห็ดโคนครับโอ้คือใส่กระทะใบใหญ่แท้
นี่แหละของมันหลาย
อ๋อ โอ้เป็นเสียบหลายนี่ครับนี่ใส่ผักอีตูพร้อม
ผักนางรัก
นางรัก
อันนี้เอ็ดขั้นตอนยังไงนี่ก็คือต้มน้ำ
แดงนางรัก
ตำพริก
ตำพริก พริกยังแน่ครับ
พริกแห้งเขานี่ละ
พริกแห้งพริกใส่เกลือ
ใส่เกลือใส่กระเทียม
กระเทียม แล้วมาต้มใส่น้ำ
ข้างน้ำให้มันเดือดเห็ดลง
อ๋อ
ปรุงเคียง รสชาติมันได้กับปิดแก๊สตึ๊บตักออกตับ
คือโอ้โหนี่เมนูนี่สุดยอดครับเร็วครับ อันนี้ถ้าได้ปรุงมาปรุงยัง
ปรุงเรียบร้อย
อ๋อปรุงเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเมนูเร่งด่วนครับ คือจริงๆแล้วคือเขาต้มเห็ดไปแล้วครับอาหารนี่ก็คือที่นี่ก็มาใส่เครื่องใส่พริกแกงไอ้เครื่องแกงที่ว่าตำพริกใส่เกลือ เสร็จเรียบร้อย
จ้าให้ยายกิน
น้ำมันสิล้นเด้ต้องใส่ถ้วยดีกว่า
ยาย
นี่ครับ
ยาย
น้ำมันสิล้นถ้วยบ่มีน้ำถ้วย
เครื่องปรุงไม่ยังเนี่ยครับนี่
น้ำปลาชูรสธรรมดาธรรมดา
น้ำปลาชูรสน้ำปลาแดก
ปลาแดกบ่ใส่
ถุงหิวใส่ปลาแดกเขาปัดปลาแดกใส่แต่น้ำจงบน
แกงเห็ดนี่บ่ได้ใส่ปลาแดก
ใส่แต่น้ำบน
อ๋อ
ให้อยู่ ลงหูหิว
ปลาแดกเขาใส่ตั้งแต่หมูเป็นป่นเป็นแกง
ถ้าเป็น
แกงเห็ดนี่เขาบ่ใส่
แกงเห็ดบ่ได้ใส่ อ๋อโอเคครับ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือนี่แหละครับได้มาหนึ่งซ้ำ
ก็จบกินได้
แกงเห็ดของเฮา
กินได้ใส่น้ำมะขามเปียกน้ำ
วางมือวางคนนี้ไทย นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ แกงเห็ดของเฮา ส่วนผสมก็คือตอนแรกก็คือโขลกพริกใส่เกลือนะครับโขลกพริกใส่เกลือโขลกให้ละเอียด แล้วทีนี้ก็ตั้งน้ำให้เดือดใส่พริกกับเกลือลงไป ใส่แค่พริกกับเกลือบ่
พริกกับเกลือ
นี่ก็เกลือ
สองอย่างแค่นั้นบ่
เทียม
กระเทียม
เย็ด
สามอย่างครับ ไอ้ ต้นหอมผักชีตะไคร้นี่
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
บ่ใส่บ่ใส่
สูตรนี้คือบ่ได้ใส่เด้อครับเด้อ
ใส่แต่นางรัก
บ่มีคือบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่บ่ใส่
บ่ใส่บ่ใส่บ่ได้ใส่
อ๋อบ่ใส่เลย
ใส่แต่สำนีวิตูเล่า
ใส่แต่นางรัก
แล้วก็ต้มเห็ดให้เดือดให้น้ำให้เดือดแล้วใส่เห็ดเข้าไปครับแต่พอเห็ดเปื่อยแล้วก็ปรุงรสแค่นั้นเองใส่น้ำปลาผงชูรส
ใส่แต่นางรัก
แล้วก็ใบแมงลักน้ำปลาผงชูรสแค่นั้นนะ
นั่นล่ะ
โอเคครับนี่ครับเมนูหนึ่งเมนูเสร็จเรียบร้อยครับเมนูเร่งด่วนครับเสร็จเร็วมากๆครับ
คนก็ใส่ คนก็ใส่ก็ใส่ปลาแดก
ครับผมฝากไว้ซ้ำนี้ครับคลิปนี้ครับยายสินกินแซบครับผมไปที่แกงเห็ด บ้านโจชาแนลครับบ้านอีสานบ้านนอกบ้านทวันครับเห็ดในครอบครัวครับ เสร็จเรียบร้อยครับโอเคครับสวัสดีครับ